นะ ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมเป็นไงคะวันนี้ทำกิจกรรมกับแฟน
ครับผมก็สนุกมากๆครับก็แฟนๆก็บางคนก็บินมาจากแบบเมืองจีนญี่ปุ่นก็มีก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ
ๆอืม
ด็อกเตอร์ Diary ด้วยที่แบบว่าให้กิจกรรมที่แบบเขาเรียกว่าไงนะ exclusive ขนาดนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วผมยังว้าวอยู่เลย
อืม อืม
คือเพิ่งรู้ไม่นานมานี้ว่ามันมีกันแดดแบบกินแล้ว
อ่า
อ่ะปกติเราทากันแดดเราก็ทาแบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นทาแล้วก็แบบเป็นเป็นชั้นเคลือบใช่ไหม
ทาผิว อืม
แล้วก็สะท้อน ยู วี อันนี้คือกินแล้วก็บล็อกแดดมาในตัว
อืม อืม
อ่ะบล็อกไม่พอมีวิตามินอีกก็เออว้าวดี
ว้าวเลย
โลกเดี๋ยวนี้มันไปไวเนาะหรือผมเริ่มแก่เราก็ไม่รู้
เออ อุ๊ย
<laughs> ไม่ค่อยทัน
พี่ฟอส
ยังไม่แก่ยังไม่แก่
นวัตกรรมไงฮะนวัตกรรมสุดยอดสุดยอดใช่ใช่
เออนวัตกรรมเออนวัตกรรมมาพร้อมกับอะไรพร้อมกับไวรัสพร้อมกับการเจริญเติบโตของไวรัส
ใช่ฮะ
เออ
ครับผม
นะแล้วกิจกรรมวันนี้นอกจากเออเจอแฟนๆทั้งแฟนไทยแฟนต่างชาติแล้วพี่ฟอสยังได้บรรเลงศิลปะขั้นสูงของเรา
ใช่ครับ
กี้ของเรา
<laughs> นี่กำลังคิดอยู่ว่า เออเอาอะไรเอาอะไรดีคือสมมุติว่า <laughs> ทำไอ้ซานต้ามันอาจจะ detail มันเยอะ
อืม
เราอาจจะแบบไม่ได้ใช้ใช้เวลาเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยเราเลยทำเป็นกระดิ่งแทน
อ่า
อ่าเป็นกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอ่ะเป็นคุกกี้กระดิ่งเนี่ยเออน่ารักดีน่ารักดีอะ
เออ เออปกติเราทำอะไรแนวแนวนี้อยู่เรื่อยๆไหมคะ
ก็มีมีไอ้ไอ้บุ๊กอะครับไอ้บุ๊กเคยพาผมไปไปวาดรูปเราก็เอาจากตรงนั้นมาใช้เหมือนกัน
อ่า
อ่าอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าอันนี้มันสเกลมันเล็กกว่าแต่ว่าไอ้ตอนที่ไปวาดเขาก็จะมีมีเหมือนคนนำเวิร์กช็อปอะ
อืม
เราก็ทำได้ไม่ยากเท่าไหร่อันนี้ก็เหมือนกัน
แต่ของเราก็มีนะ
ก็มีก็มีพี่มีพี่ซ้ายขวาซ้ายขวาเออต้อง
เออเรามีซ้ายขวา
เออ
ใส่สีนี้นะอะไรเงี้ยเออใช่ครับผมเวิร์กช็อปดีก็ขอบคุณนะครับ
เออเออเออ อันนั้น
<laughs> ที่เมตตา
เอองั้นย้อนไปทำกับบุ๊กนี่ไปทำเป็นอะไรอะคะเบอร์
อ๋อตอนนั้นไปไปเวิร์กช็อปไปไปวาดรูปครับเหมือนเขาก็จะแบบว่าให้เขาเรียกว่าอะไรอะก็ให้เลือกขนาดขนาดขนาดรูปใช่ไหมฮะผมผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะเออที่มันผ้าขาวๆอะ
อืม อืมอืม
แล้วเขาก็จะแบบเออเดี๋ยวทำแบบนี้ต้องวาดอย่างนี้นะก็เหมือนเขาจะให้เทคนิค
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็พาทำแล้วเขาก็จะมาครูก็จะมาช่วยจับในเวิร์กช็อปเลยครับใช่ก็ประมาณสองชั่วโมง
อืม
น่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วนะที่ไปทำกันมาใช่เป็นรูปเป็นรูปตอนนั้นถ้าทำถ้าจำไม่ผิดเป็นรูปแวนโก๊ะ
อืม
แล้วเราก็แบบทำ
ไปช่วงไอ้นี่นะแบบไอ้ตอนชาวบาเช
ครับผม
งานพระราชทง
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่
อืม อืมชอบไหมคะ
ก็สนุกดีนะครับมันเหมือนแบบเหมือนได้อยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
แต่ไปครั้งเดียวแล้วหายนะ
เออใช่แต่บุ๊กมันแอบไปอีกนะต้องสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออทำไมเราไม่ไปอีกอะ
เออชวนได้นะชวนได้เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เออหมายถึงบุ๊กหรือหมายถึงใคร
<laughs> หมายถึงบุ๊กก็ชวนผมได้นะ
บุ๊ก ชวนได้อ๋อ
ชวนได้ชวนได้
ทำไม บอกเลยบอกผ่านสื่อเลย
บอกผ่านสื่อเลยชวนได้นะครับยินถ้าว่างว่างก็ไปได้ไม่มีปัญหาแต่เดี๋ยวเขาจะหนีผมไปเที่ยวแล้ว
เออ เออ เออใช่ไงตอนนี้เขา
เออเขาหนีผมไปเที่ยว
ตอนนี้เขาหนีไปเที่ยวอยู่ญี่ปุ่น
ช่วงนี้เขาหนีไปละเขาอยู่ญี่ปุ่น
อ่าใช่แต่เดี๋ยวเขาจะมีเขาหนีเดี๋ยวเขาจะหนีผมไปเที่ยวอีกเนี่ย
อีกเหรอ
อ่าแต่เดี๋ยวให้เขาบอกเองแล้วกันว่าเขาจะหนีไปที่ไหนไม่รู้พี่ๆรู้ยัง
ยังเลย
เอ มันที่ไหนไม่ไกลแล้วมันมีไม่กี่ที่หรอกที่มันชอบไปอ่ะ
เขาตั้งแคมป์
เออ
อ่า
แล้วทำไมแล้วทำไมเขาไม่เอาเราไปด้วย
อะไรนะครับ
ทำไมเขาไม่ชวนเราไปด้วย
อ๋อเขาไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าผมก็ปีใหม่ผมก็มีแผนแล้วอะไรเงี้ยใช่
อืม อ่ะเข้าเลย
แต่ว่าผมผมอยู่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละ
เออแล้วงั้นปีใหม่เรามีแผนทำอะไรที่ไหนคะ
ใช่ใช่ใช่ ก็มีเดี๋ยวมีไปพักผ่อนครับคือจริงๆตอนแรกกะว่ากะกะไม่ไปไหนเลย
อืม
กะว่าเนี่ยเดี๋ยวยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งเนี่ย
อืม
เอาวะเราโตแล้ว
อืม
ยุคนี้มันต้องรับงานต้องทำงานเออเราเลิกเที่ยวแล้วเทศกาลอะไรเงี้ย
เออ <laughs>
เราก็รอแล้วรออีกมันก็ยังว่างอยู่
อ๋อ
พอเห็นวันว่างสักสิบวันแล้วก็เออไม่ได้ละ
เออ เออ
งั้นถ้าไม่มีงานก็ไปเที่ยวแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยว
เออเดี๋ยวไม่แน่นะจบจากทริปนี้แล้วก็เดี๋ยวงานมาเลยนะ
เอาเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวงานอาจจะมา
ก็ยังมีคิวให้นะครับถ้าติดต่อเข้ามาได้นะครับผม
เออ เออ
<laughs> ยินดีครับยินดี
แล้ว plan ไปเที่ยวที่ไหนยังไงคะเราได้ไหม
อ๋อได้ครับก็เดี๋ยวกะไปรับลมหนาวเลยครับใช่อากาศเย็นๆไปกับเพื่อนครอบครัวเลยครับใช่แล้วก็แบบอาจจะแบบทำบาร์บีคิวกินกันเลยครับใช่ก็แบบจองที่พักเป็นต่างจังหวัดอะไรครับไม่ใกล้ไม่ไกลเลยครับใช่
ชอบเที่ยวในไทยเหรอคะ
ก็ในไทยมันง่ายครับหมายถึงว่าเหมือนเหมือนเราบินไปเชียงใหม่เราไปแม่แม่กำปองนะมันแบบสามวันสองคืนก็ได้ก็ง่ายๆเลยครับใช่แต่
เออเที่ยวเมืองไทยอะเนาะ
อ๋อ
ถ้าไปต่างประเทศมันต้องแบบ ห้าวันก็อาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับผมนะผมอาจจะแบบไปสักเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่เดี๋ยวบุ๊กเขาก็ไปเขาไม่ไปกี่วันเหมือนกันเนี่ยเก้าหรือสิบวันนะผมจำไม่ผิด
เออ อ่า อันนี้พูดแล้วพูดอีกนี่คือรอเขาชวนใช่ปะ
เออเราก็ทัวร์หรือเปล่า
ไม่ก็อิจฉาไง
เออ
อิจฉาเขาได้ไปเที่ยว
ก็เดี๋ยวเราหาเขาอันนี้ครั้งนี้เขาไปกับครอบครัว
อ่าใช่
ครั้งหน้าไปกันสองคนเลย
ใช่ใช่
เออ
ไปสักสี่ก็ได้นะฮะสองคนอาจจะอ่อมไปหน่อย
อ๋อ
เออกลัวจะตีกัน
เออเอาสักสี่คนสี่
ได้
จะ
คนเลย
ได้
ตีแล้วพี่คนห้าม
เออ
ถ้ามีเวลามีโอกาสอยากชวนกันไปเที่ยวไหนคะ
อ๋อถ้าแบบชวนกันได้เหรอครับอืมชวนกันได้ก็ ผมอยากไปแบบ คือจริงไม่ชอบแคมปิ้งนะอาจจะแบบพับค้าหน่อยกันครึ่งครึ่ง
อืม
เหมือนที่พักที่มันสบายหน่อยแล้วก็แบบไป หมูกระทะ
อ่า
ดูดาว
เออ หมูกระทะต่างประเทศเหรอ
<laughs> ที่ที่ไทยก็ได้ที่ไทย
ที่ไหน อ๋อ ที่หมายถึงถ้าแบบชวนกันไปต่างประเทศได้อย่างเงี้ยอยากไปไหนกัน
อ๋อถ้าไปต่างประเทศอะก็ก็อยากไปญี่ปุ่นอะไรอยากไปญี่ปุ่นเหมือนกันเพราะว่าญี่ปุ่นที่เที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราอาบุ๊มันเห็นหิมะแล้วนะ
อืม
คือเคยเห็นหิมะก่อนหน้านั้นแล้วตอนไป transfer
เออ
ตอนบินไปอิตาลีที่ไปไออะไรวะไปมิวนิกที่เยอรมันเราเห็นนอกหน้าต่างเงี้ยเออเราไม่นับละกันอะแต่บุ๊ก
อ่า แฟชั่นอ่า อ่าเออ เออไม่หนาวอยากสัมผัส
บุ๊กเขาไปโตเกียวใช่ไหมหิมะเขาตกลงหัวแล้ว
อ่า
อ่ะตอนนี้เขาแบบอิจฉาอิจฉาไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นหิมะขนาดนั้นเหมือนกันก็เออถ้าเป็นไปได้ถ้าไปญี่ปุ่นได้ผมก็แบบอยากไปเล่นสกีอยากไปฮอกไกโดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อืม อืม
เพราะช่วงนี้คนไทยอยู่นู่นเยอะนะเจมโฟร์ก็อยู่อะไรเงี้ยเห็นอยู่เออไปทริปลูกค้าอะไรเงี้ยใช่
อืม
ก็เอออยากอยากไปสักครั้งเอออยากไปบ้างอยากไป
อยากไปบ้าง
เออ
บ้าง
เออหาโอกาสเนาะหาทริป
รู้แหละว่ามันหนาวเออแต่ขอสักครั้งแล้วกันเอออยากอยากลองอะไรเงี้ย
เออ เออ
ลูกค้าก็เข้าได้
ลูกค้าก็เข้าได้นะครับ
เห็นไหม
ก็ยินดีนะครับผม
เออว่างว่างเออแล้วก็ชอบหน้าหนาวชอบชอบหิมะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ว่างครับว่าง เมืองไทยอะเนาะครับฝรั่งเขาชอบอากาศร้อนเนาะเขาก็มาพักบ้านเราอะเขายังถามผมเลยเพื่อนว่าทำไม
แต่เราเนาะ
you แดดบ้าน you ดีมากเลย
อืมอืม
โอ้ทำไม you ไม่ไม่ผิวแทนโอ้โห
เออ
ลองเกิดมายี่สิบเจ็ดปีเหมือนกูดิเพื่อน <laughs> คุณก็อยากเจออากาศเย็น
เออ
<laughs> เราจะโหยหาสิ่งที่เราไม่มี
ไม่มี
เออ
อ่า
ใช่
ตรงข้ามกันอะไรอย่างเงี้ย
เราคนไทยนะครับชอบอากาศเย็นใช่
อืม
ธันวาคมอากาศเย็นลมหนาวความเหงาคู่กันอ่า
เอ้ ย
โอ้โหสัมผัสสำนวนซะด้วย
สัมบัติสำนวน เออ
โอ้
เอาเอาเร็วๆก่อนถึงก่อนถึงปีใหม่เราแล้วกันล่ะสตาร์ลิมปิกนี่หน่อยเนี่ยเออ
ตายละ ครับผม ครับผมครับผมสตาร์ลิมปิก
ได้แล้วพี่นัก
เป็นยังไงคะ
ใกล้ละ
วิ่งยังไงคะพร้อมหรือยังเห็นเราไปซ้อมวิ่งแบบจริงจังเอาจริงเอาจังเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้
อุ้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นอันนั้นผมผมวิ่งผมวิ่งเล่นอยู่แล้วแบบสุขภาพเฉยๆ
เออเออ
ไม่อยากซ้อมเดี๋ยวมันกดดันทีมนั้นเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
เดี๋ยวคนอ่าเดี๋ยวทีมอื่นเขาแบบเขากลัวเนาะ
เออเดี๋ยวเขาหาว่าเราเตรียมตัวเราแบบไปจอยๆนะเล่นขำๆครับพี่น้องครับพี่น้อง
เออ
กีฬาแพ้ชนะเราก็เป็นพี่น้องกัน
เออ
เออ
ใช่กีฬามีแพ้มีชนะแต่ทำไมกูต้องแพ้เออ
เออ
ซ้อมท่ารับเหรียญแล้ว
ซ้อมท่ารับเหรียญหรือยัง
ซ้อมท่ารับเหรียญแล้ว
เพราะเราต้องรับเหรียญกับพี่ถานะเราซ้อมหรือยัง
<laughs> อะไรฮะ ยังเลยครับผม
ต้องซ้อมนะท่านี้คือท่าที่มันจะอยู่กับเราไปอีกปีหนึ่งนะ
ต้องซ้อมต้อง ไปตลอดใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะกลับมาทุกปี
เออ เออ
มันจะวนกลับมาทุกปีใช่
ทุกปีทุกปีใช่ เดี๋ยวต้องไปคิดก่อนว่าจะรับท่าไหนให้มันให้มันเป็นตำนาน
เออ
เออ
ปีนี้จะมีกี่มีมดีคะ
นั่นดิครับปีที่แล้วมีมเยอะมากเลยหรือปีนี้ขายหล่อดีฮะแต่ขายหล่อคนก็จำไม่ได้เนาะเด็กมาสองร้อยกว่าคน
เยอะมาก
เออขาย
ไม่
ใครๆก็หล่อได้
อืม
แต่แปลกเนี่ยสิอยู่อยู่ไปตลอดกาล
เอออ่ะ
แต่แปลกก็มีไม่น้อยนะบ้านเนี้ย
นี่ นี่ปีที่แล้วนี่รับรางวัลตั้งเยอะเชื่อไหมผมจำนีโอได้คนเดียวนะ ผมจำนีโอได้คนเดียวนะในประกาศรับรางวัลว่ามันทำอะไรไป
เออ
เออเออ
อ่ะ
เห็นไหมถึงต้องอยู่เป็นตำนาน
อ่ะปีนี้เราละต้องมีละของเราละ
ปีนี้ต้องเราละ
อ่าปีนี้ต้องมีต้องมีแล้วครับใช่ต้องมีแล้วอ่ะมีมีโอเนี่ยผมจำได้เลยถ้าจำไม่ผิดนี่
เออ
กอดนะกอดวิถาถ้าจำไม่ผิดนะอ่า
เออ
ปีนี้เราอุ้มไหมเราอุ้ม
เออปีนี้เรา
ปีนี้เราอุ้มวิถาไหม
ยินขาขาลอยไปเลยอย่างเงี้ย
เออนะ
อืมวิถาอาจจะแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าต้องมาคุยกับพี่
อีกสักรอบ
หลังไมค์หน่อยเรื่องการวางตัว
เออ
<laughs> เราเล่นครับเราเล่นวิถาเขาน่ารัก
นะเออ นอกจากกีฬาเราก็มีโชว์ด้วย
เรามีโชว์ด้วย
อ่ามีโชว์ด้วยครับใช่
ถึงเตรียมถึงไหนแล้วคะความพร้อม
ได้ซ้อมได้บ้างยัง
ก็มีซ้อมนะครับมีซ้อมแล้วบ้างครับใช่เพราะว่าเด็กด้วยความที่มันเยอะมากแล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบเจาะอะไรมากเท่าไหร่แต่เดี๋ยวก็จะมีวันก่อนคอนเสิร์ตก็จะมีเดี๋ยวก็จะมี run through สองรอบเลยครับใช่ก็น่าจะหนักน่าจะหนักอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อแฟนๆก็เหมือนปีที่แล้วเลยครับสนุก
อืม อืม อืม
นะผมยังได้ยินอยู่แล้วปีที่แล้วโหคอนเสิร์ตอะไรมันจะแบบนานขนาดนั้นเป็นไงครับพอมันจบจริงๆ แฟนคลับฉ่ำเลยโซะเลยแฟนคลับบอกสนุก
เออ
โอ้
มาก
เออโซะ
เออ
ใช่โซะเลยเจ็ดแปดชั่วโมง
เออ
เออ
โอ้โหเพลินเกิน
นั่งกันแบบแฟนคลับนั่งกันแบบหลังหลอมไปกับเก้าอี้เลยนะ
ใช่ครับบางคนก็ยิ้มแบบมีความสุขมากพ่อแม่ผมหันไปดูหลับหรือเปล่าวะ
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแซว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 ใช่แต่สนุกครับรับรองว่าปีนี้บัตรโซเอาด้วยก็
เออ
อืม
รับรองว่าไม่ผิดหวังทุกคอนเทนต์จะรวมอยู่ที่นี่นะวันนี้ครับ
อืม
ผมไม่รู้แล้ววันนั้นมีงานอะไรอะแฮชแท็กบ้านเราสตาร์ลิมปิกอันดับหนึ่งแน่นอน
เออ
เออ
ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้ามีเงินนี่กล้ากล้าวางเลยนะ
โอ้โหไม่ต้องหวังไม่ต้องหวัง
เออ มันชนะอยู่แล้วครับใช่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องแข่งเราชนะอยู่แล้วใช่
เออ ใช่ชนะอยู่แล้ว
เออ
แต่ก็คือเรายังมีไลฟ์ด้วยนะถ้าแฟนๆที่แบบเอออยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
เออ
อะไรเงี้ย
อ๋อใช่ครับถ้าคนไหนที่ไม่สามารถมาดูพวกเราด้วยตาเนื้อได้นะครับผมก็ live streaming มีขายอยู่นะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับซื้อได้ที่ Thai Ticket Major นะครับใช่
เออ
ส่งความสุขทะลุจอเลยเนาะ
ครับผม
เออ
ส่งความสุขทะลุจอแน่นอนครับวันนั้นเพลินแน่นอนเจ็ดชั่วโมงอ่ะ
เออ เออ
อยู่กันยาวๆครับผมได้เพลินๆพวกเราก็จอยๆนักแสดงก็เหมือนเหมือนไปเดินเล่นนะฮะแต่เอาจริงเอาจังกันใช่ไหมแล้วแต่คนแต่ผมมาไปเอาฮาอ่
เออ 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 เ
ก็รอดูตอน
า
ออ
เชียร์ไงใช่ไหม
อ่ารอดูตอนเชียร์
รอตอนเชียร์เพราะปีที่แล้วกองเชียร์เสียงลั่นสนามเหมือนกันเนาะเราคนเดียวเลย
งงมากชักเกเยอร์ทีมอะไรนะทีมอีเกิลกับอะไรนะ
เออ ชาไดเกอร์
Shadow Eagle กับ
Shadow Eagle
กับ
เอ่ออะไรนะ
ชีต้า
ชีต้าปะ
ไลติ้งไลนิ่งไลนิ่ง
Lightning Cheetah
Lightning Cheetah
ชีต้า
เออ Lightning Cheetah
ผมจำได้เลยทีมขาวน่ะเชียร์ Lightning Cheetah ไอทีมทีมดำเชียร์ฟอร์ดฟอร์ด
ก็พอฟอสเหมือนเล่นคนเดียวอ่ะเหมือนดึงอยู่คนเดียวแล้วเขาลูดมาหมดอย่างเงี้ย
เออ
คือจริงๆตอนแรกอะ
ทุกคนก็เชียร์ไง
ยังไม่ได้ออกแรงเลยใช่ป่ะนั้นอ่ะ
ถ้า ถ้าบาสชนะบาสชนะนี่คือผมคิดซีนแล้วนะ
เออ
ผมกะแบบยืนจับมือเท่ๆเลยแต่ตอนนั้นบาสเราแพ้ไง
อ่า
เราต้องเร่งทำคะแนนละ
พี่กระปุกเดินมาบอกฟอสเมื่อกี้บาสเราแพ้ไปแล้ว
เอออันนี้แพ้ไม่ได้เออ
ชักเกยอร์เราห้ามแพ้ห้ามเอาคอนเทนต์เอาจริง
เออ
พี่กระปุกหยอดมาแล้วผมไม่ได้แล้ว
เออ
พี่กระปุกสั่งมาแล้วผมลุยเลยเต็มที่เอาจริงเลย
เออ เออ
แต่ปีนี้วิ่งผลัดเอาฮาแล้วกันฮะ ถ้าบาสชนะอ่าถ้าบาสดำแพ้นี่โอ้โห
เออ ห้ามล้มนะ
อะไรนะครับ
ห้ามวิ่งล้มนะ
เออเสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ยเพราะวันนั้นแอบวิ่งก็ต้อง warm ดีๆนะมัน
ต้อง warm ดีๆใช่
ใช่วันนั้นแอบวิ่งรู้สึกแบบจึ๊กๆเหมือนกันเลยเออแต่วันนั้น warm ไม่ดีบวกเราติดเล่นด้วยไงวันนั้นวิ่งเป็น
ใช่วันนั้นเล่นเลย
ติด Attack of Titan ไง
เออเออ
วิ่งเป็นไอ้ไททันวิปริตเลย
เออนะ
ใช่ครับใช่ใช่ก็ฝากด้วยสนุกสนุกแน่นอนครับ
อืม
งานใหญ่ท้ายปีแล้ว
เออ
เดี๋ยวปีหน้ามาอีกเพียบนะครับผม
เอ้ย
อ่า คอนเสิร์ตบ้านเราอาจจะเยอะเพราะว่าตึกเจมเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเอ่อค่อนข้างแบบเด็กมันเยอะครับเออ
ค่อนข้าง famous นิดนึง
เออ
จะมาคอนเสิร์ตปีละครั้งมันก็คงไม่ได้อะ demand supply ไม่พอ
ไม่ได้ ละ เออ
ก็จัดคอนเสิร์ตสองสามเดือนครั้งไปเลยแล้วกันเผลอๆบางที่ก็
เออเออ
fan meet ทุกๆอาทิตย์นะ
เออ
เด็กมันเยอะครับขอโทษจริงๆแต่กีฬาสีมีครั้งเดียวไง
เออ จบ เออ
อ่าก็ สนุกแน่นอน
อ่ะก่อนข้ามไปปีหน้าขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าเพิ่งกลับมาจากคอนเสิร์ตที่มาเก๊าใช่ไหมคะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ครับผม โอ้มาเก๊าก็ สนุกมากครับรู้สึกว่าแฟนๆน่ารักผมว่าเออแต่ผมชอบบรรยากาศมากเลยอะ
เออยังไง
เมืองสวยอ่ะเออใช่ใช่ใช่
แฟนสวยด้วยไหม
อะไรนะครับ
แฟนๆสวยน่ารักด้วยไหม
อ๋อทุกคนน่ารักน่ารักหมดเลยแบบบางคนก็บินมาจากหลากหลายหลากหลายที่เองก็ขอบคุณมากๆครับใช่แต่ปีหน้าก็ก็คงต้องเดี๋ยวก็ได้กลับไปอีกแหละมั้งสาธุ
เออ เอ้ย
ผมเวลาผมไปต่างประเทศไปแฟนเนี้ยผมขอตลอดนะบอกเออขอให้ผมได้กลับมาที่นี่อีกนะ
อ่า
เออถ้าพระเจ้าเมตตาพระแม่ท่านไหนเมตตาก็ก็จ้างได้นะครับ
เออเฮ้ย
ใช่ครับใช่
เอ้ย ซีรีส์เรา famous เดี๋ยวเราได้ไปอีกแน่เออ
อ่ะสาธุครับเอาวันนี้ อี พี แปดด้วย
อ่าเข้าเลย
อ่าวันนี้ อี พี แปด นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับสายรหัสเทวดาคืนนี้นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าไคลแม็กซ์ของคู่อาร์คอาร์มแล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็น part ของเพิร์ธแซนต้าแล้วและหลังจากนั้นก็จะเป็นเอ่อของจูเนียร์มาร์คแล้ว
อืม อืม
ยังไงก็วันนี้ก็ฝากด้วยครับรับรองว่าวันนี้ครบทุกรสแน่นอนครับ
อืม
ค่อนข้าง special เลยเพราะวันนี้วันนี้วันนี้
อืม
peak วันนี้ peak ซีนวันนี้ peak
เออจริงๆมันจริงๆมัน peak ทุก อี พี นะ อี พี หนึ่งสองสาม
อืม
peak ขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่อาร์คอ่ะอืม
มันก็เหมือนแบบไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
อี พี นี้ peak แบบ special อ่า
เอ อยังไง
ผมว่า อี พี นี้สนุก
อืม
มันมันจะมี ซีนที่แบบว่าผมชอบอยู่ในนั้นเลยครับใช่ผมรู้สึกว่าเออบุ๊กมันเก่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ชอบชอบเห็นถึงความทุ่มเทความพยายามของมัน
อืม อืม
ใช่ก็ไม่คิดว่าจะเห็นมันในมุมนั้นนะมันไอ้เหี้ยมันเก่งขึ้นมากเลยนะใช่ก็เลยแบบชอบมากเลยเดี๋ยวนี้รอดูครับใช่
อืม อืม
ใช่ใช่ใช่
นี่คือสัมภาษณ์คนเดียวพูดถึงอีกคนหนึ่งตลอดเวลานะ
เออนั่นน่ะสิ
เออยังไง
แต่ไม่ได้คิดถึงนะครับพูดถึงเฉยๆไม่มีอะไร
โอ้โหเห็นไหมปากแข็งผู้ร้ายปาก
ใช่
เออ
แข็ง
ไม่ได้คิดถึงเลยครับมันฟอนบุ๊กกันมันก็ต้องพูดถึงกันอยู่แล้วเออเราไม่ได้คิดถึงอะไรมันหรอก
เออ เออแต่อยู่ญี่ปุ่นต้องมีอะไรติดมือมาสักอย่างปะแต่อยู่ญี่ปุ่น
แต่ต้องพูดถึงมันอยู่แล้วจริงๆไม่มีอะไร อะไรครับ
อยู่ญี่ปุ่นเขาต้องมีอะไรติด
ต้องมีอะไรติดต้องมีของติดไม้ติดมือมาปะ
หมายถึงเขาใช่ไหมฮะเออเอาฝากกันมันซื้ออะไรดีเนี่ย
ใช่ เออ
เออเอาตัวกลับมาแล้วอยากของหายแล้วกันเออไม่ได้คิดถึงแต่ว่าแค่เป็นห่วงเออ
เออ เออ
ว่าเขายังไม่ทันขึ้นเครื่องอ่ะเราก็ทวีตบอกเขาแล้วอ่ะ
อ่าใช่
ฝากแล้วอ่ะยังไงล่ะ
เป็นการย้ำเตือนเผื่อมันจะ
เออ
remind ได้ว่ากูขี้ลืมนะ
เออ
อ่าเพราะผมไม่อยู่ไงรอบนี้อ่าใช่ใช่
เออ นะ
เดี๋ยวไปนอยอีกของหายแล้วก็ไปนอยอิตาลีก็นอย
เออ เออ
เกาหลีก็นอยบอกที่นี่ไม่รักบุ๊กเลยไม่ค่ะ
เออ
มึงก็ลืมเองค่ะ เออ
เออนะเราพูดถึงซีรีส์สายรหัสเทวดานิดนึง
ครับผม
คือกระแสตอบรับแล้วก็ feedback ของเราเรื่องนี้ดีมากๆเลยเป็นไงบ้าง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับรู้สึกว่าเออกระแสดีมากก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบว่าให้การ support อย่างนี้ก็ถ้าไม่มีแฟนๆทุกคนพวกเราก็คงแบบไม่ได้มีแบบความสุขกันมากขนาดนี้แล้วก็คือพอเห็นแบบผลงานมันมันมีกระแสมีคนดูเนี่ยแฟนๆแล้วก็ทีมงานหลังบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเขาแบบ happy มากๆนะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ทำให้มันเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นก็ขอบคุณมากๆครับก็ตื้นตันใจจริง อี พี เจ็ดนี่คือผมแบบ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าทำแต่งานอะไรเพราะอยู่ต่างประเทศเออแบบเทรนก็แบบขึ้นไปแล้วครับโอ้โหแฟนๆทุกคนน่าจะแบบอดหลับอดนอนก็ขอบคุณมากๆครับ
อืม
ใช่ขอบคุณมากๆจริงๆใช่
คืนนี้ถ้าติดเทรนด์ มีอะไรให้แฟนๆเอ้ยเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
จริงๆมันก็มีนะครับ เออแต่ว่า มันก็มีมันก็มีใช่คือเรามันก็เป็นสิ่งที่เราแบบเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะ
อืม
<laughs> มันจะคุ้มกับที่แฟนคลับเขาแบบคาดหวังหรือเปล่าฮะเออแต่เราแต่เราก็มีอะไรให้แบบเป็นการขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ อืม
ก็เตรียมไว้ก็เตรียมไว้ให้เตรียมไว้ให้ครับก็
เอ้ ยลุ้นเลยนะคืนนี้
ก็หวังก็ดูดูให้สนุกครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนผมชอบ
เออ
อี พี แปดน่าจะเป็น อี พี ที่ผมชอบที่สุดแล้วแหละ
อืม
ใช่ใช่ของของเรื่องทั้งหมดนะ
อืม
ในในตัว part อาร์ อาร์ ผมน่าจะชอบ
อืม
อี พี แปด สุดแล้ว
อ่า
ใช่คือมันก็จะเหมือนแบบช่วงแรกๆก็จะเป็นกวนๆประสาทกัน
อืม
อันนี้มันก็รักกันแล้ว
อืม
แต่มันก็จะมีเหตุผลที่ผมชอบอยู่ซึ่งเดี๋ยวถ้ามันจบวันนี้ อี พี เนี้ยเดี๋ยวผมจะไปเขียนบอกเล่า
เฉลย อ่า
inspiration ความรู้สึก insight ผมข้างในละกันแฟนๆก็น่าจะแบบอยากรู้ว่าผมแล้วก็อาร์คตอนนั้นคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยใช่แล้วก็มุมมองที่ผมมองในตัวบุ๊กกับอาร์มด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็
อ่า อืมอืมอืม อืม
น่าจะน่าจะดี
อืม
นี่นี่ก็รอดูแล้วคือคือรอดูซีนนั้นมากใช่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 
เออ เออ ถึงมันจะจบแบบ part ของเราในคืนนี้แล้วแต่ว่า part อีกสอง part ใหญ่ๆก็คือยัง
อ๋ออยู่
ก็ยังเห็นเรา
เห็นเรา
อยู่ครับอยู่
ยังมีเราเข้าไป
เออ
ใช่เพราะว่าในเรื่องก็ พอเป็น part นั้นก็อ่ะเราอาจจะต้องไป ฝึกงานแต่ว่าเราก็ยังกลับมาเพราะว่าเราก็ยังเป็นสายรหัสเทวดาเนี่ยก็อยู่กันไปยันจบแน่นอนครับผมใช่ไม่ได้หายไปไหนเลย
อ่า อืม เออ
ไม่ใช่ว่าหมดแปดแล้วจะไม่มีผมนะ
เออ
คือผมก็อยู่ในเส้นเรื่องเนี่ยไปยันจบ
เรื่อย
ยี่สิบสี่ อี พีเลยใช่แต่ว่าก็
ๆอืม
part หลักก็จะเป็นเพิร์ธแซนต้าละใช่เหมือนที่หนึ่งถึงหนึ่งถึงแปดเนี่ยเป็นฟอร์ดบุ๊กแล้วก็จะมีคนอื่นมาแจมมาแจมมาแจมก็เหมือนกันครับใช่ก็อยู่ไปยันจบ
อืม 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 อืม
รับรองว่า fulfill ครับสนุกเพิร์ธแซนต้าน่ารักมากใช่ใช่ใช่รอดูรอดูแล้วกัน
อืม เออ เป็นป้าป๋าแล้วเป็นป้าป๋า
แล้วป่าแล้วป่า
ชอบชอบชอบไปเป็นแพ็ค
เออ เออ
ไปสองคนบางไปบ่อยแล้วไง
เออ
ขอไปแบบไปกันเยอะๆบ้างวะเออน่าจะสนุกอะไรเงี้ยชอบบรรยากาศคนเยอะครับใช่ไม่อ่อมดิ
เออ อ่ะพูดถึงซีรีส์ปีหน้าที่ปล่อยปล่อยออกมาหน่อย
อ๋อเอ่อ
เออ
Melody of Secret ครับก็ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบครับผมก็ปีหน้าครับผมก็เดี๋ยวผมว่าสัก maybe นะครับคิดว่าอาจจะกลาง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 ๆปีอะไรเงี้ยอาจจะแบบได้เริ่มเปิดกล้องแล้ว
อืม
เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นการแบบพลิก character แล้วก็
อืม
เป็นอีก step หนึ่งแล้วกันของแบบนักแสดงเลยครับใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะ หลาย ๆ อย่างต้องใช้แบบใช้สมาธิใช้ความพยายามแล้วก็ต้อง research พอสมควรเลยครับใช่แต่ว่าตอนนี้ก็จริง ๆ ก็คุยกับพี่ออฟแล้วก็พุ่มพี่เติ้ลพุ่มกลับไปบ้างแล้วนะใช่แต่ว่าอันนี้ก็ท้าทายดีเราต้องเล่นเรื่องนี้น่าจะน่าจะมัน
เออ
ใช่ครับ
เริ่มทำการบ้านอะไรกับมันขนาดไหนหรือยังคะ
ตอนนี้ก็ยังเลยครับยังยังไม่ขนาดนั้นเพราะว่าสายรหัสผมยังไม่จบเลยแล้วก็ไหนจะมี
อืม
Scarlet Heart อีก
เออใช่
ใช่
ขี่มง
ซึ่งน่าจะน่าจะมันมากครับ
เออขี่
ขี่ม้าต้องมีอะไร
ผมน่าจะมัน
มงขี่
บ้าง
มาก
ม้าขี่ม้ารำไทยเป็นยังไงนะคะ
ก็ก็ตอนนี้พูดเลยว่าถ้าชวนไปขี่ม้าได้นะครับ นักแสดงทุกคนขี่เป็นแล้ว
เก่งแล้ว
เอ
นะเออ
เออ
ออีเวนต์ขี่ม้า
มีงานขี่ม้า
เริ่มแบบกระโดดขึ้นใช่ไหมกระโดดขึ้นหรือแบบอามือปล่อยมืออะไรเงี้ยเริ่มเริ่มฝึกไปถึง
อ๋อก็ ก็มีมีมีแบบมีหลาย ๆ อย่างครับไออะไรที่แบบว่าในหนังเขามีกันก็
อืม
ก็ทำได้อะทำได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ก็เป็นทักษะที่ว่าเออเดี๋ยวเราก็ต้องไป work กันเพิ่มเลยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ทำแล้วเพราะว่ามันตอนนี้เราถ่ายอยู่อะไรครับใช่หลาย
อ่า
ๆ อย่างเลยครับจะแต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของการเรียน acting อะไรเพิ่มเข้ามาอีก
อืม
ใช่ผมอาจจะไปแบบ
อืม
อะไรดีนะในสกายครับอาจจะแบบว่าขี่เครื่องบินก็ได้นะ
เอ้
อะไรเงี้ย
ย
หล่อนักข่าวไหม
เห็นไหมหลอกหลอกไปเรื่อยละ
ไม่ได้ละ เออ
<laughs> ล้อเล่นครับแซวเล่นแซวเล่นใช่ครับใช่ใช่
นะ เออ ก็เรียกได้ว่างานจุก
ฟอร์มยักษ์ฟอร์มยักษ์ครับใช่ก็
ก็ยังมีแน่ๆปีหน้ายังมีงานให้แฟนๆได้ติดตามอยู่ตลอดเนาะเรื่อย
ใช่ครับใช่ก็ถ้าสายรหัสจบผมว่าก็น่าจะจบประมาณมีนาเมษานะ maybe นะครับผมใช่แล้วก็ผมไปเปิดเอ่อความความลับในบทเพลงต่อเลยก็ ก็มันเป็นเรื่องของปีสองพันยี่สิบห้าก็คงได้ดูแบบอาจจะสิ้นปีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ่ายก็สามสองสามเดือน
ๆอืม
เอ๊ะสามสี่เดือนสองสามสามสองถึงสี่เดือนผมไม่แน่ใจว่าแบบด้วย location กับความยากลำบาก
อื
เออเพราะว่าเรื่องนี้มันมันค่อนข้างแบบ action เหมือนกัน
อืม
ก็ตอบไม่ได้เลยว่ามันแบบจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับใช่แต่ว่าก็คิดว่าสิ้นปีก็คงจะได้ดู
อืม ไหนจะเดินสายแฟนมงแฟนมีตอีกโอ้ย
นี่ก็เพิ่งได้เริ่มกลับมาบินครับใช่ก็ถ้าสมมุติว่าแฟนๆนะครับ inter fan ท่านไหนแบบอยากเจอเราเยอะๆก็
เออ
support พวกผมแล้วก็ไป support น้องๆทุกคนด้วยครับใช่ก็มันเออคือเขาก็ดู feedback แหละอ่าใช่ถ้ามีแฟนๆมีแฟนๆเราก็อยากไปหาทุกที่แหละครับใช่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามเลยครับใช่ก็ยินดีครับยินดียินดีมากๆที่ได้ไปเจอทุกคน
อืม
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ถ้ายังไม่มีบินไปไหนก็ Welcome to Thailand นะครับ
เออ
Soft Power นะครับผมก็บินมาที่ไทยก่อนนะครับอาหารอร่อยอะไรเงี้ยใช่
เออ เออ
จริงครับผม
สุดท้ายแล้วเนาะฝากเอ่ออวยพรปีใหม่แฟนๆละกันใครไปไหนมาไหนยังไง
เดินทางปีใหม่เลยค่ะปลอดภัย
ได้ครับผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับแฟนๆทางช่องเอ่อบ้าน จี เอ็ม ที วี นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับปีใหม่นี้นะครับก็ใครที่กลับบ้านนะครับก็เดินทางปลอดภัยนะใครที่กลับไปหาครอบครัวก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้เป็นขอให้ปีหน้านะครับเป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะครับเรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้ออกไปครับแล้วก็เรื่องสุขภาพเหมือนกันก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีร่ำรวยเงินทองครับแล้วก็มีความสุขนะครับผม love ๆครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ